ของ product แล้วเนี่ยตัวเราเองก็เป็นผู้มีส่วนในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมอยู่พอสมควรนะคะก็นี่ก็เป็น หน้าต่างของเราหน้าหนึ่งที่บ่งบอกถึงว่าเราเป็นองค์กรที่มีความหลากหลายและเราก็เข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจความรู้สึกของ ของคนพื้นบ้านจริงๆเพราะเราอยู่กับชาวบ้านมาตลอดนะคะ ในวันนั้นนะคะจะมีการประกวดร้องเพลง จะมีจะมีการประกวดอันนี้นะคะ ค่ะ สถานที่ประกวดนะคะจะเป็น บ้านลุงพลกกอกเรานี่นะคะ วิธีการประกวด จะมีสองสองแบบ แบบแรกคือ เดี่ยว เดี่ยวไม่แยกชายและหญิงนะคะ เดี่ยวชายก็ได้เดี่ยวชาย หญิงก็ได้เราจะรวมเป็นเดี่ยวประเภทเดียวกันแล้วก็ประเภทหมู่ ในประเภทหมู่ทีนี้เกณฑ์การให้คะแนนเราก็จะมีให้นะคะเดี๋ยวให้น้องอ้ออ่านให้ฟังว่าเกณฑ์การให้คะแนนยังไงแต่พี่ขอแนะนำกรรมการก่อน กรรมการกิตติมศักดิ์ที่ บุคคลภายนอกที่เราจะเชิญมา commentator ท่านแรกจะเป็น พี่ไก่ปริศนาวงศ์สิริอะค่ะนะคะ ซึ่งเป็น commentator ของหมอลำฝันเพชรอยู่และอีกท่านหนึ่งก็จะเป็น คุณอัคนาคุณชัยนะคะซึ่งซึ่งก็เป็น ศิลปินหมอลำพื้นบ้านซึ่ง มีความชำนาญในหลาย ๆ เรื่องและถือว่าสู่ความเป็นสากลค่ะเพราะว่าพี่พี่ทั้งสองท่านนี้ก็ทำงานกับเราประจำอยู่นะคะไม่ว่าการทำการกุศลไปทำบุญที่วัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำงานด้วยกันก็ได้เรียนเชิญพี่ไก่ พี่ไก่คือ พี่ปริศนาวงศ์ศิริแล้วก็พี่นางพี่อังคณาคุณชัยอันนี้คือกรรมการที่เป็นศิลปินจริงๆนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราวันนั้นที่ก็ได้เรียนเชิญเรียบร้อยซึ่งสองท่านก็รับปากว่ายินดีที่จะมาร่วมกิจกรรม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง กรรมการที่เป็น ส่วนของยูทูบเบอร์ด้วยนะคะต้องเลือกมาสักสักหน่วยงานหนึ่งเพื่อมาให้คะแนนเราจะเราจะมีความเป็นกลางแต่ว่าก็อยู่บนพื้นฐานความสนุกสนานค่ะการแข่งขันก็คืออยู่บนพื้นฐานสนุกสนานสามัคคีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยนะคะต้องเป็นกรรมการอาจจะให้ร้องโชว์ในหัวเรื่องหน่อยนะคะแล้วก็ส่วนของบริษัทเองก็ประมาณห้าส่วน ทีนี้กิจกรรมบุคคลที่สามารถสมัครได้นี่คือ บุคคลทั่วไปเลยนะคะ อยากจะให้ถ้าท่านใดที่ได้ดูอยู่นะคะดูอยู่ช่วงนี้ณนาทีนี้เนี่ยค่ะ จะขอกราบเรียนเลยนะคะกราบเรียนมา ร้องเพลงบูชาปู่ด้วยกัน ร้องเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรค่ะบางทีเราอาจจะมีรางวัลบูบี้ให้ก็ได้นะคะรางวัลบูบี้คือรางวัลที่ที่น่ารักสุดก็ได้ไม่จำเป็นต้องร้องเพราะสุดก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เรื่องความสามัคคีเพราะนั้นเรียนเชิญเลยนะคะ ทุกท่านมาได้นะคะ ทุกท่านมาได้เพลงที่เรามีใน YouTube ไม่ว่าเจ้าของยูทูบเบอร์ช่องไหนท่านสามารถโหลดไปร้องได้ อยากจะให้สมัครค่ะ อยากจะให้สมัครเข้ามาว่า มีความสนุกสนานร่วมกันนะคะ เดี๋ยวทางทีมเราอาจจะไปประชาสัมพันธ์ที่ผู้ใหญ่บ้านเนาะป้าแต๋นเนาะคือมันไม่ใช่กิจกรรมที่เราจะบอกว่าเฉพาะที่บ้านลุงพลนะคะ ใช่ชาวบ้านตำบลอื่นได้ทั่วไปได้นะคะ ขอเรียนเชิญ เดี๋ยวให้พี่อ้ออ่านระเบียบการให้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ระเบียบการนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ คะแนนเต็มร้อยคะแนนดังนี้นะคะ เทคนิคการใช้เสียงนะคะ วงเล็บพลังเสียงหรือว่าน้ำเสียงนะคะ ยี่สิบ คะแนนค่ะ แล้วก็จังหวะทำนองอีก ยี่สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็การออกเสียงได้ชัดเจนถูกต้องอักขระเนื้อร้อง ยี่สิบ คะแนนนะคะ แล้วก็ลีลาท่าทางอารมณ์นะคะ สิบ คะแนน สามารถสร้างบรรยากาศที่ดึงดูดใจผู้ฟังได้ดี บุคลิกภาพ ความพร้อมเพรียงนะคะ สามสิบ คะแนนค่ะ เอกสารการ ประกอบการสมัครนะคะ คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้สมัครนะคะ หรือว่าตัวแทนกรณีสมัครร้องหมู่นะคะจำนวนหนึ่งฉบับนะคะ แล้วก็ที่หกนะคะ รางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ชนะเลิศประเภททีมนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ แล้วก็ ประเภทเดี่ยวชายหญิงนะคะ ค่ะ ประเภททีมนะคะ ก็จะมีอยู่นะคะชนะเลิศนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
เอาเลยเว้ยงานนี้มีลุ้นเลยเว้ย
ค่ะ ประเภทเดี่ยวนะคะ
ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนใจดิฉันหน่อยดิฉันพูดยังไม่จบสนใจดิฉันหน่อย
ค่ะต่อต่อนะคะ อันนี้อันนี้ประเภททีมนะคะ แล้วมีประเภทประเภทเดี่ยวอีกนะคะ ประเภทเดี่ยวชายหญิงนะคะ
เดี๋ยวคนเดียวเนี่ยลงลงทั้งหมดได้ไหมคนเดียว
ใจเย็นค่ะฟังให้จบก่อนใจเย็นค่ะพี่อ๋อค่ะใจเย็นค่ะพี่อ๋อนี่เมื่อกี้บอกไม่ร้องไม่ร้อง เอาแล้วเอาแล้วจับมือจับไม้กันใหญ่แล้ว
ค่ะ ประเภทเดี่ยวชายหญิงนะคะ ชนะเลิศนะคะเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ แปดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ ก็ติดผลการผลการตัดสินของคณะกรรมการนะคะ ถือเป็นที่สิ้นสุดนะคะ
สำหรับวิธีอ๋อถามเมื่อกี้เข้าใจเลย <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ ท่านใดที่สมัครเดี่ยวแล้วเนี่ยสามารถลงหมู่ได้นะคะ
อ่า อ่าเราให้คุณได้เลยนะ
อ้าวพี่นุพี่นุก็ต้องแบบต้องเป็นทั้งเดี่ยวทั้งหมู่แน่เลยคือคือท่านใดที่สมัครเดี่ยวก็เรามีแบบฟอร์มให้สมัครเดี่ยวนะคะท่านใดที่สมัครหมู่ก็ส่งตัวแทนมาสมัครพร้อมทั้งลงรายชื่อของกลุ่มตัวเองนะคะ เอ่อป้าจำลองต้องชนะเลิศที่หนึ่งให้ได้นะหมู่เนี่ย อายกยวกอย่างเดียวก็พออันใครตอบทีว่าอายกยวกหมายความว่าไงเขาถามกันเยอะมากเลยนะคนที่ไม่ใช่ภาคอีสานเนี่ย ยกยวกไปว่าอะไรนกยูง ยกยวกยกยวกเนี่ยอะไร
แม่จำลองบอกทอสระแองแทง ยอกยอกบอกแม่บ่แม่นยอกได้ไหม
ค่ะก็นี่นี่คือระเบียบการเบื้องต้นของการสมัครนะคะทีนี้ด้วยด้วยความที่เราลงพื้นที่แล้วเพลงเราก็เพิ่งปล่อยไม่นาน ทางทีมก็ได้จะส่งตัวแทนพี่เชิด พี่พี่เชิดพี่เชิดมาข้างนอกหน่อยลูก หมอลำคู่ขวัญนะคะเชิดวรชัยสมศิลป์แล้วก็คุณอ้อรัตนาดาเหลามาอยู่เป็นพี่เลี้ยงให้นะคะท่านใดที่อยากจะให้ไปช่วยเทรนช่วยอะไรเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่จากวันนี้ไปจนถึงวันที่สองสองมีนาคมนะคะเพราะว่าหลังวันที่สองไปแล้วสองท่านนี้ก็จะมีงานแสดงช่วงหน้าสงกรานต์พอดี
สองเมษาครับ
สองเมษาค่ะถึงสองเมษาหลังจากนั้นไปเขาก็จะมีงานแสดงช่วงสงกรานต์ซึ่งซึ่งสองคนนี้จริงๆก็ไม่ใช่แบบน้องใหม่นะคะถ้าในวงการหมอลำเขาก็เขาก็มีงานค่าจ้างเรือนแสนนะคะต่อคืนนะคะสองคนนี้ก็เวทีเครื่องเสียงทุกอย่างพร้อมได้ขายงานไปในตัวเลยนะคะอ่าแล้วก็จะมีอ่าพี่ตีค่ะพี่ตีเชิญหน่อยค่ะ ก็จะมีพี่ตี นะคะพี่ตี ยูทูบเบอร์ช่องอะไรนะ
มาดีพีชแปดเก้าสตูดิโอครับ
พี่ตีจะเป็นคนที่ที่อาจารย์ที่เรียบเรียงดนตรีค่ะก็จะมาจับคอร์ดกีตาร์ให้ด้วยพร้อมทั้งพี่หมอแคนวูดดี้ค่ะที่แอบอยู่ข้างหลัง
นี่ครับ
ค่ะก็จะมาช่วยอยู่
ชอบคำเต้านะครับ
ชอบชอบกำเต้า พี่อ๋อบอกชอบกำเต้านะคะงั้นก็ก็ฝากเรียนเชิญนะคะฝากเรียนเชิญทุกท่านเลยอ่าไม่เฉพาะชาวบ้านกกอกนะคะกกตูมหรือพื้นที่ใกล้เคียงอยากเรียนเชิญนะคะวันนั้นเราจะ เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่ อาวุโส มารับ รดน้ำดำหัวให้พรของพวกเราทุกคนนะคะพิธีเราก็น่าจะเริ่มตั้งแต่เช้าจนถึงสายๆบ่ายๆนะคะเราจะไม่อยู่มืดจะเป็นพิธีกลางวันนะคะเพื่อเพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินการต่างๆเราก็จะสิ้นสุดกันช่วงบ่ายหลังจากกลางวันเลยค่ะอาจจะมีที่งานคณะพี่ปริศนาวงศ์ศิริโชว์เพลงสักหน่อยอาจจะเป็นเพลงนี้ก็ได้นะคะยังไม่ได้ส่งเพลงให้ดูค่ะ ท่านใดมีอะไรคำถาม ถามได้นะคะ
ไปสมัครที่ไหนครับ
สมัครที่นี่แหละค่ะ
อ่าโอเค
ใบสมัคร
เอาไป
พี่อ๋อถามใบสมัครก่อนเลยนะคะ
สมัครที่นี่ค่ะ
สี่
อ่าที่นี่ไม่ใช่บ้านดิฉันนะคะบ้านลุงพลกับป้าแตนเนี่ยจะยึดที่นี่เป็นสำนักงานค่ะ จะสมัครที่นี่เป็นหลักค่ะ
ก่อนปิดก่อนเหลือเยอะปิดก่อน
ไหนไหนคุณครู
มีค่ะมี
คุณครูสอนที่ไหนครับ
มีเยอะมาก
มีมีค่ะนี่ใบสมัครเริ่มจากวันนี้ได้เลยนะคะก็ท่านใดอยากจะให้อ่า commentator ผู้ผู้สอนเนี่ยไปรวมหมู่ได้นะคะสนุกสนุกกันไม่ต้องซีเรียสนะคะ
ค่ะค่ะสมัครค่ะสมัคร
เอ่อคือวัตถุประสงค์เนี่ยอยากให้รักและสามัคคีนะคะนำสิ่งดีงามสู่สังคมกันนะคะที่ว่าเอาสนุกสนุกแล้วก็เราจะ
ร้องเดี่ยว
เอาจริงเอา
ได้มีสาระความรู้กันนะคะ
เห็นรางวัลแล้วน่าจะสนใจน่าลงแน่
ได้สามัคคีกันค่ะ พี่อ๋อมีอะไรอีกไหมใบสมัครพร้อมค่ะสมัครได้เลยนะคะนี่ใบสมัครพร้อม
ทีมดีกว่า
รางวัลพร้อมเงินพร้อม
ถ้า ถ้าลงสามอย่างสามใบครับ
ก็ร้องทีมนะ
ถ้าลงสามอย่างสามใบครับ
พี่พี่อ๋อจะลงอะไรหมู่
ลงทุกอย่างครับที่มี
เขามีสองอย่างพี่อ๋อจะลงสามได้ไง
มีสอง มีสองอย่างค่ะพี่อ๋อ
เดี๋ยว
ก็มีหมู่แล้วก็เดี่ยวชายและหญิงคือไม่แยก
มือมุม อ๋อ
พี่อ๋อพี่อ๋อจะลงทั้งชายและหญิงเลย
ประเภทค่ะ
ไม่ละอาหารเครื่องดีเด่นดี
ใช่ไหมคะ
มีมีมี
หางเครื่องนี่อยู่ทีมค่ะอยู่ประเภททีม
มีมีมีรางวัลหางเครื่องไหมคะ
อ๋อ
อยู่ประเภททีมค่ะรางวัลประเภททีมหางเครื่องทีนี้คำว่าทีมเนี่ยไม่ใช่ร้องอย่างเดียวคุณอาจจะแสดงประกอบนะคะ
นะคะ
อ่า
องค์ประกอบมีค่ะตามคะแนนแปลได้เลยว่าความพร้อมเพรียงพร้อมเพรียงนี่คือร้องเพลงพร้อมเต้นพร้อมใจพร้อมกายพร้อมสู้ค่ะนะคะ
งั้นเรานุเราต้องฝึกแล้วนะนี่
อ่าค่ะเริ่มฝึกกันเลย
เอามันเกี่ยวยังกับข่อยอีก
เฮ้ย
เราจะกู้นะ
เดี๋ยว
รับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมแตกไม่ได้เลย
จนถึงวันที่สิบห้า
ฮะ
เรา
เมษายนนะคะ
นะ
แตก
รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้าเมษายนจะปรึกษาลุงพลป้าแตนว่าเราจะไปฝากข่าวหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะว่าให้มาสมัครแล้วก็มาร่วมสงกรานต์เราวันสงกรานต์เราวันนั้นเราก็จะมี
จ้ะ ทีมละ
เลี้ยงข้าวกลางวันของทุกท่านที่มาร่วมงานเป็นอาหารจานเดียวนะป้าแตนเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นไอศครีมค่ะป้องกันโควิดก็กึ่งๆออกโรงทานเนาะเหมือนเราไปทำบุญที่วัดอ่ะก็จะมีโรงทานให้ใช่ไหมเราก็จะมีโรงทานเหมือนกันก็คือให้ทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราอะค่ะได้ทานอาหารกลางวันร่วมกันมีน้ำเปล่ามีน้ำให้ทานมีไอศกรีมถังนะคะกินใคร
กี่คนสองคนละ อ๋อจะลองไหวไหมเนี่ย
พี่หรอ
กินมันป้องกันโควิดแค่นั้นเองแล้วก็
มีน้ำชาไหม
ไม่พลิกไงโว้ยเนาะ
ง่ายๆสบายๆนะคะ
เออกินด้วยกันเลย
อยากเรียนเชิญนะคะอยากเรียนเชิญทุกท่านหรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ของเหล่ายูทูบเบอร์ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
นี่นี่
ท่านก็สามารถเดินมาร่วมงานได้นะคะ
จำกัดอายุไหมครับ
ไม่จำกัดเลยค่ะ
แยกแยกแยกอายุไหมครับ
ไม่แยกค่ะรวมกันเลยค่ะ
ไม่
เราไม่เราไม่แยกเราไม่แยกอายุเราไม่แยกอ่า
ไม่ไม่ไม่แยกเลย
ไม่แยกเลยค่ะเอารวมกันมาเลยค่ะตั้งแต่สามขวบเป็นต้นไปไปได้เลยค่ะถ้าร้องได้ค่ะไม่แบ่งแยกค่ะเรารวมกันอยู่ค่ะรวมกันอยู่ค่ะ น้องนกยูงสมัครไหมคะ
อันนี้ผมครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สัมภาษณ์น้องนกยูงดิ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะนี่ครับอันนี้เป็นเป็นทีมของผมนะครับ
อ๋อพี่
มุนปุ้ยนะ
พี่อ๋อจะลองน้องนกยูงแล้วเหรอคะ
ไม่มุนไว้มุนมุนปุ้ยเรคคอร์ดมีนะครับมีครับมีครับ
แท็กทีม อ๋อ
โอเคอ่ะถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็ก็ขออนุญาตเป็นทางการเนาะเดี๋ยวรอลุงมาก่อนแต่เนื่องจากว่าถ้ารอลุงเดี๋ยวเกรงว่า ตลาดมันจะวายก่อนเพราะว่านัดสิบเอ็ดโมงก็ขออนุญาตแจ้งตามนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงมาเรามาโยกกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ท่านใดอยากจะโยกไม่โยกอยากสมัครก็ได้เลยนะคะเป็นจริงเป็นจังนะคะ
ได้
เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ห่างไกลนะคะอยากจะมาร่วมงานกับเราวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
มาสมัครมาร่วมสนุกได้นะครับ
ไม่แน่นะคะอาจจะมี แขกบางท่านนะคะขออุบไว้ก่อนว่าจะออกมาจากแดนจากการทันไหมมาจากแดนไกล กลับมาเมืองไทยเนี่ยเพื่อจะมาร่วมงานสงกรานต์งานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็มาพักกักตัวสิบสี่วันตั้งแต่วันที่ เมื่อวานนี้วันแรกรอสิบสี่วันเธอบอกว่าถ้าเขาปล่อยออกจากแดนตรวจตรวจโควิดเมื่อไหร่เธอจะมากกอกซิตี้เป็นที่แรกนะไม่กลับบ้านตัวเองด้วยนะ <laughs> จะมากกอกก่อนมาหาลุงพลป้าแตนมาหาเรายูทูบเบอร์นะคะก็ก็เรียนเชิญนะคะท่านใดที่ถึงไม่อยู่ที่กกอกกกตุมหรือที่ใดก็แล้วแต่นะคะ เรารับสมัครตลอดเพราะว่าในเรื่องของการ contact รับสมัครเนี่ยเราก็จะมี ทางเฟซทางเบอร์โทรศัพท์แจ้งความจำนงได้นะคะเดี๋ยวรับอีเมลกันได้ค่ะโอเค ป้าแตนมั่ง
ก็พอดีว่าจะถามพี่พี่พี่นีแกพูดแล้วพอดีว่าถ้าฝึกข้างนอกที่เขาสมัครแบบออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้มีตามนี้ใช่ไหมคะตามนี้เลยเนาะ deadline นะคะก็
ได้หมดครับ
อยากให้ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะร่วมกันสมัครเข้ามานะคะ
ต่างจังหวัดก็สมัครได้หมดครับต่างจังหวัดก็มาได้เลย
ร้องเก่งไม่เก่งนะเอาที่ความสนุกสนานและก็ความสามัคคีของที่งานตุ้มโฮมแล้วเมื่อกี้นะคะ
แม่ ประลอง ประลอง
เก่งไม่เก่งไม่รู้นะแต่ว่าเราแต่ว่าน่าจะสนุกสนานกันในงาน
เราเราเราสมัครเป็นหางเครื่อง เป็นหางเครื่องเราสมัครหางเครื่อง
ช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะคะ
เสียค่าสมัครไหมคะไม่ค่ะสมัครฟรีค่ะ
เป็นหางเครื่องได้ไหมเงินนะ สมัครฟรี
ทีมค่ะเป็นทีมเราก็เป็นทีมทีมป้าแตนกับลุงพลนี่แหละแล้วก็มาช่วยให้กำลังใจ
ค่ะสมัครฟรี เป็น ฟรี อยู่กับเดียว
แดนเซอร์
โอ้ยถ้าถ้า
ย่าอาชี
ถ้าลุงกับป้าลงผมผมย้ายทีมครับ
ลองเลย
แดนเซอร์แดนเซอร์นางรำสวยค่ะเนี่ยเราเป็นรำอย่างเดียวเลยค่ะ
โอเคเนาะย่ายิ้มแล้ว
ป้าสาด้วย
ภาษาด้วย
โอ้โ
ยิ้มเดียว
โอ้ย
ห
ป้าสาด้วยนะป้าสา
ลุก ลุก เอฟซี
สงกรานต์นี้สนุกแน่ๆนะคะบ้านกกอกนะคะ
ไม่สาด้วยเก็บ
ฮะ
ลุงเป็นหางเครื่องสมัครหาง
ป้าสาก็เอาเด้อ
อ้าวเ
เครื่องเรา
สุดยอดแล้วครับ
กี่ยวอย่างก็ขอให้
มุนนี่ปุ้ยเล็กกว่าที่สุดยอดของเขาแล้วครับในในบรรดาใน
สมัครหางเครื่องเดี๋ยวไปเลย
เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยว
บรรดาทีมนี่ไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับจะมีจะมีบ่าวนุมีนกยุงแล้วก็มีไอชิดแล้วก็มีผมนะครับ
เราแพ้เนาะ
โกน่าโกน่าโกน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวันที่สิบเจ็ดเราจะมีการทำบุญตอนเช้าด้วยนะคะ
โอ้ ไม่ออกไม่ไหว
ถ้าแบบว่าข้างหน้าองค์ปู่เนี่ย
ถ้าม่านตัวนี้ถ้าม่านตัวนี้เป็นเป็นจางมาก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นคัดเลือกก่อนหมู่แต่ลอง
มันแดดหรือไงอาจจะต้องขอใช้สถานที่บ้านป้าแตนเนี่ยเลี้ยงพระเพื่อเป็นสิริมงคลปีใหม่ไทยนะคะ
ถ้าถ้าม่านตัวนี้เราเป็นใจเลย
อาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ว่ามั่นใจว่าเรา เรารวมกันครั้งนี้สิริมงคลเกิดขึ้นแก่ชีวิตแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะในคุณความดีที่เราประกอบร่วมกันเราคิดว่าทุกอย่างผ่านไปได้นะคะผ่านไปได้แน่นอนก็จะมีการทำบุญเลี้ยงพระตอนเช้า มีก็ท่านใดสะดวกก็ก็เรียนเชิญนะคะเดี๋ยวสถานที่ก็บริเวณนี้ค่ะแล้วก็เราจะไปขออนุญาตการจัดงานที่ถูกต้องด้วยนะคะขออนุญาตการใช้เครื่องเสียงเวทีขออนุญาตให้ถูกต้องทุกอย่างป้องกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะคะเผื่อว่ามันมีคอมเมนต์อะไรที่อยากชื่นชมเราเข้ามาเราก็จะได้ เอ่อมีคือให้ถูกต้องไว้ก่อนค่ะเราเราเดี๋ยวจะขออนุญาตปรึกษาท่านผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่าเราต้องทำยังไงในการขออนุญาตเราคิดว่าเราอยากทำให้มันถูกต้องเพราะว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ดีงามเรากำลังทำในสิ่งที่รักและสามัคคีซึ่งกันและกันวงกลมมหัศจรรย์เราจะเกิดขึ้นอีกมากมายนะคะมันจะเป็นวงกลมที่ซ้อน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 กันถึงความรักความห่วงใยกันเพราะเนี่ย ขอขอเรียนเชิญทุกท่านเลยด้วยใจจริงนะคะด้วยใจจริงเลยว่า ท่านที่ดูอยู่ขณะนี้ถ้าท่านสะดวกเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญมาคารวะองค์ปู่ด้วยกันด้วยแรงศรัทธาของเราแล้วก็มาเยี่ยมชมหมู่บ้านกกอกนะคะอาจจะถ้าดูแล้วอาจจะไม่มีอะไร ก็เป็นหมู่บ้านชาวบ้านทั่วไปเนี่ยค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีอยู่คือ ความอบอุ่นนะคะแล้วก็การยินดีต้อนรับของเรายูทูบเบอร์และลุงพลป้าแตนค่ะ
ก็วันที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดนะก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ท่านดูอยู่นะคะอยากเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะเชิญได้เลยนะคะที่บ้านกกอกนะบ้านลุงพลนะ สนุกสนานแน่ๆมีการร้องเพลงประกวดด้วยเป็นอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าชาวบ้านแถวบ้านเรานะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีความสามารถพิเศษที่บางคนไม่เคยกล้ามาแสดงที่ไหนนะถ้าแถวบ้านเราอาจจะมาร้องได้นะ ก็เดี๋ยวดูเพราะว่าเราสมัครหลายวันนะคะใช่ไหมจากวันนี้ถึงวันที่สิบห้าเลยนะคะ ก็เราก็โปรโมทไปทุกคนทุกคนนะคะโปรโมททุกช่องเลยนะ ถ้าใครอยากมาร่วมรับสมัครได้นะคะ ของรางวัลเยอะแยะมากมาย
ช่องพี่อ๋อจะไม่โปรโมทนะครับช่องพี่อ๋อจะรับรางวัลคนเดียว
เดี๋ยวรอเราช่วงบ่ายรอลุงอีกทีนึงแล้วกันนะคะตอนนี้ก็ท่านใดใครสมัครสมัครเลยค่ะเดี๋ยวน้องอ้อกับพี่เชิดเป็นแอดมินให้เพราะว่างานนี้เขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์นะคะสองคนนี้ค่ะ ก็ท่านใดสมัครก็สมัครได้เลยนะคะตอนนี้พี่พี่อ๋อตัดสินใจจะวงจะเดี่ยวจะหมู่สองประเภทสามประเภทจัดการได้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตถามค่ะ
เชิญค่ะ
สถานที่จัดอยู่อยู่ตรงไหนคะ บ้าน
ถ้าถ้าประกวดร้องเพลงเราคิดว่าเราจะไปฟากนู้นค่ะที่มีต้นไม้ป่ายางค่ะ
ป่ายาง
ค่ะได้ติดต่อเจ้าของเขาไว้แล้วเธอน่ารักมากเธออนุญาตค่ะเดี๋ยวเราไปวัดพื้นที่กันแล้วก็เพื่อขอเรื่องของความเรียบร้อยเรื่องเวทีเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสบาย
ใช่ใช่ใต้ร่มไม้แล้วก็ใครไปใครมาจะได้ไม่แออัดกันเนาะค่ะ
ค่ะขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะมีความในใจ <laughs> มีความในใจนะคะอยากขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี จากท่านยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะคะ เอฟ ซี ของท่านแต่ละช่อง ขอบพระคุณมากๆนะคะที่กรุณากดติดตามให้ช่องหมอลำคู่ขวัญค่ะตอนนี้ผู้ติดตามประมาณเท่าไหร่แล้วคะวรชัย จะสามพันแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากมากนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตาเอ็นดูสงสารนะคะ แล้วก็ช่องพี่ตีมาดีพีชก็ ถูกกดให้รักด้วยเหมือนกันนะคะพี่ตีมาดีพีชแปดเก้านะคะ ก็ขอบพระคุณเอฟ
ทีมนะ
ซี จากท่านยูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
พอดีงานนี้นะครับ งานนี้จะเริ่มวันที่สิบเจ็ดนะครับแต่สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ คนที่มาไม่ได้ก็อย่ามานะครับมันพอดี
เอฟ ซี พี่หนูนาเนี่ย
พี่อ๋อยังไงเนี่ย พี่อ๋อกลัวมีคู่แข่ง
กดไลค์กดแชร์ tukta
ผมจะตัดขาแล้วครับ
พี่อ๋อกลัวมีคู่แข่งนะคะไม่
saowsuphan channel ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราแตก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มาได้ครับมาได้
ตัวซ้อมเพลงกันเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
มาได้ครับมาได้
เดี๋ยวรอลุงมาช่วงบ่ายพบกันอีกทีนึงนะคะค่ะอย่าเพิ่งหนีไปไหน
ยกเว้นยกเว้นนักร้องนักร้องที่คุณเคยร้องเพลงนะครับไม่ไม่รับนะครับ
ไปเอ่อไปจัดสรรนะคะจัดสรรหากลุ่มหาคู่หากลุ่มนะคะ
เอาง่ายๆเนาะพี่พี่รัชนีเนาะ
ร้องเดี่ยวก็ร้องเดี่ยวเนาะ เหรอ
พี่รัชนีครับ
เดี๋ยว
ครับ
แยกย้ายแล้วก็หากลุ่มหาคู่จับกลุ่มจับคู่นะคะ แล้วก็มาสมัครกันได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมีคำถามครับ
อ๋อลงมาช่วงบ่ายมาอีกทีนึงค่ะ
มีคำถามครับ
จ้า
อ่านักร้องที่เคยร้องประกวดมาแล้วเข้ามาร้องได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่าไม่ไม่นะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
พี่อ๋อพยายามสุดชีวิตเลยนะคะตอนนี้